ลุงตู่ตัดสินใจล้างมือเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้คือไอ้ไพ่ใบที่3เนี่ย เขาว่ากันอย่างนี้ ลุงตู่จะดึงจังหวะ รออภิปรายทั่วไปในเดือนกุมภาพันธ์ในเดือนหน้านี้ก่อน จะประเมินกำลังฝ่ายค้านจากศึกอภิปรายทั่วไปในเดือนกุมภาเดือนหน้า ถ้าฝ่ายค้านเข้มแข็งจนยากจะรับมือเจาะไม่เข้าหาช่องเจาะไม่ได้เลย ปฏิบัติการเด็ดหัวธรรมนัสมันก็ไม่ทันกับสถานการณ์มีปัญหาแผนซื้อใจพรรคเล็กก็ไม่เข้าเป้า จะตัดสินใจลาออก อย่างช้าสุด พฤษภาคม 2565 เปิดทางให้ลุงป้อมขึ้นมารักษาการนายกแล้วก็ใช้เทคนิคทางกฎหมายลากยาวเลย มีความมั่นใจว่าถ้าพี่ใหญ่ขึ้นมารักษาการนายกจะดูแลไม่ให้น้องเล็กถูกเสือขย่ำหลังจากลงจากหลังเสือเป็นไปได้หรือไม่ที่นายกลุงตู่ตัดสินใจทิ้งไพ่ใบนี้เป็นไปได้ไหมครับคุณเสรีพิศุทธ์ครับที่แกจะทิ้งไพ่ใบนี้ลาออก
ประเด็นนี้น่าสนใจนะครับ
ครับ
เพราะว่าคุณประยุทธ์ก็ เหนื่อยมาพอสมควรแล้ว
ครับ
ผมคิดว่าเขาก็คงอยากจะพักบ้างนะ
ครับ
แต่ว่าปัญหาที่จะมาพักก็จะเป็นไง นะ เพราะตัวเองเนี่ยเป็นทหารไม่ค่อยรู้กฎหมายทำอะไรเนี่ยผิดพลาดไปเยอะแยะ
ครับ
นะผมก็มองเห็นความผิดคุณประยุทธ์แยะหมดนี่ล่าสุดก็เห็นไหมตุลาการยื่นนะปปช.ให้ดำเนินคดีคุณประยุทธ์
ครับ
นะฮะ นะเพราะว่าเห็นช่องว่าคุณประยุทธ์เนี่ยทำผิดกฎหมายอยู่งั้นยังมีอีกเรื่องจำนวนมากนะที่คุณประยุทธ์ทำผิดกฎหมายอยู่แต่ว่า
อืม
มีเวลาอายุและอายุความใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง ฟ้องขนาดนี้ดำเนินคดีอะไรขนาดนี้
ครับ
ก็รอไว้หมดอำนาจเมื่อไหร่เขาก็ย่ำคุณเมื่อนั้นนะ
ครับ
ฉะนั้น คุณประยุทธ์ก็รู้ตรงนี้นะ ก็เลยไม่กล้าลงกลั
ครับ
วจะมีปัญหาตามกลัวจะ
ครับ
ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยต่อนะครับนะเพราะฉะนั้นหนทางที่เดียวที่สุด
ครับ
ที่ตัวเองจะรอดพ้นได้ก็หาคนที่คุณประยุทธ์ไว้วางใจเชื่อใจได้นะมาสืบทอดอำนาจต่อนะครับคิดว่าเขาก็คงจะมองไว้ว่าถ้า
ไว้ใจ
เขาลาออกนะครับแล้วลุงป้อมมาเป็นแทนเนี่ยนะก็คงจะดูแลเขาได้ผมคิดว่าเนี้ย
ครับ
เขาน่าจะยอมนะครับ
ครับ
แต่ถ้าให้คนอื่นมาแทนผมว่าเขาไม่ยอมเด็ดขาด
ครับความน่าจะเป็นไพ่ใบที่3ก็คือล้างมือลาออกแล้วก็ให้ลุงป้อมขึ้นมารักษาการนายกและยาวไปเลยใช้แทคติกทางกฎหมายลากยาวไปเลยน่าจะเป็นไพ่ใบที่มีโอกาสทิ้งมากที่สุดใช่ไหมฮะ
นะครับ ยุบสภาลาออกไปแล้วเขาอาจจะไปหาแหล่งที่อยู่ในต่างประเทศที่ไม่สามารถส่งผู้ร้ายข้ามแดนได้ จริงๆฮะนะครับมีเวลา นะครับ
นี่เดี๋ยวคุณเสรีพิศุทธ์ทีนี้สมมติว่าถ้าลุงป้อมเนี่ยแกขึ้นมารักษาการตามรัฐธรรมนูญก็ดีตามกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ก็ดี มันมีช่องโหว่อยู่ แกสามารถจะรักษาการนายกยาวไปจนกระทั่งถึงครบเทอมก็คือกระทั่งถึงต้นปีหน้าได้เลยใช่ไหมครับ?